เสียดายชื่อที่ใช้คำว่าคนตั้งมั่นในธรรม อืมน่าจะใช้ชื่อใหม่นะว่า คนตั้งมั่นในอธรรมนะลูกนะ เนี่ย โอวาทครูบาอาจารย์แต่ละองค์ไม่ตรงกัน ทุกวันนี้พระมีโอวาทไปหมด ทิ้งพระพุทธเจ้า อย่าเอาพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบ ฟังแล้วเหมือนท่านพ้นแล้ว <laughs> อันนี้ให้ยิ้มหน่อยไม่ได้อารมณ์ดีๆนะแปลกๆนะ อืม นี่หน้าบึ้งกันไปมันไม่ได้มันต้องยิ้มซะหน่อย <laughs> นี่ตั้งชื่อช่อง TikTok ว่าคนตั้งมั่นในธรรมว่างั้นนะ ก็จะให้พูดยังไงนะ จะไม่เอาหลักคำสอนพระเจ้ามาแสดงแล้วจะเอาอะไรมาแสดง ฮะ จะเอาหลักคำสอนของศาสดาอื่นมาแสดงงั้นเลยจะเอายังไง จะให้แสดงยังไง ก็ต้องให้แสดงตามศีลสมาธิปัญญาดีใช่ไหมล่ะ ฮะ ยังแสดงนอกลู่นอกทางไปอย่างนั้นเหรอ หรือคนตั้งมั่นในอธรรมว่ายังไง ถ้าคิดว่าตัวเองถูกตัวเองเด่นตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐคนเดียว ก็ไม่ต้องไปหาเรื่องครูบาอาจารย์รูปอื่นไม่ต้องไปฟังธรรมครูบาอาจารย์รูปอื่นสร้างบาปมามาไม่กับตัวเองที่ลูกหลาน นั่นแหละ แต่รูปแต่ละองค์ท่านก็ทำหน้าที่เป็นพระ ปฏิบัติตามหลักคำสอนเท่าที่จะทำได้ตามสติกำลังปัญญาของท่าน แล้วจะเอายังไงมาสอนกันล่ะ หลวงปู่อยู่ในภาคปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ที่เป็นมหาท่านก็อยู่ในภาคปริยัติ ท่านก็ยกตำราบทนั้นบทนี้ออกมา หลวงปู่ก็ยกในทางปฏิบัติออกมา ท่องบนสาธยายเรื่องปริยัติหลวงปู่ไม่มีปัญญา ไม่มีสัญญา ความจำในทางด้านปริยัติ จึงมุ่งมุมานะบากบั่นในภาคปฏิบัติเพราะมันทุกข์นี่ หรือพวกตั้งมั่นในธรรมไม่ทุกข์ก็แล้วแต่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะลูกหลาน หลวงปู่ตอบธรรมานี่หลวงปู่ตอบด้วยเหตุด้วยผลนะ ไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยใดๆทั้งสิ้น เราจะยังไงมาสอนกันล่ะ หรือลูกคิดว่าหลวงปู่สอนผิดก็ไม่ต้องฟังก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ ก็พากันปฏิบัติเองที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้เลือกเป็นผู้ประเสริฐก็เอาที่ หลวงปู่ปฏิบัติแบบนี้รู้แบบนี้เห็นแบบนี้ก็เป็นธรรมทานสำหรับผู้ปฏิบัติ ไม่ได้ไปกันแนกันเหน่คนนั้นคนนี้หาเรื่องคนนั้นคนนี้นะ รู้อย่างนี้ก็ สอนแบบนี้ แล้วก็ยกหลักคำสอนขึ้นไม่ได้ผิดหลักคำสอน แยกแยะ ให้มันถูกว่าสิ่งไหนใช่ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าหลวงปู่ก็ไม่ทำ ก็เหมือนทำเครื่องรางของขลังขายอย่างนี้หลวงปู่ก็ไม่ทำ เพราะว่าไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือจะยังไงอีก เล่นบ้องไฟอย่างนี้หลวงปู่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าคือว่าไปเล่นการพนันพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระพุทธเจ้าห้ามจับเงินจับทองหลวงปู่ก็ไม่จับ ห้ามรับเงินรับทองด้วยมือหลวงปู่ก็ไม่รับเงินรับทองด้วยมือ ถ้าจะเป็นต้องรับก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ ห้ามขุดดินดายาหลวงปู่ก็ไม่ขุดดินดายา ห้ามป้าของเขียวห้ามพวกนี้ ห้ามกินข้าวเมื่อตะวัน เลยเที่ยงไปหลวงปู่ก็ไม่ทำเจ้าอะไรอีกมาสอน พระเจ้าสอนในมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น ศาสนานี้ไม่ได้สอนเพื่อสั่งสมกองกิเลส ศาสนานี้ศาสนานี้สั่งสอนเพื่อให้ละกิเลสเปรตผีโดยถ่ายเดียวถ่ายเดียว พระองค์พระองค์ตั้งศาสนาขึ้นไม่ได้ตั้งศาสนาเพื่อ เป็นเจ้าลัทธิอยากใหญ่เพื่อลาภสักการะความคนมาสรรเสริญเดือนจอ ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อให้เรามาศึกษาให้ละให้วางโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะไม่ใช่เหรอ แล้วจะให้สอนยังไงล่ะ ฮะ ผู้ที่ใช้ชื่อช่อง TikTok ว่าคนตั้งมั่นในธรรมเนี่ย จะให้สอนยังไงล่ะ ครูบาอาจารย์ท่านก็มีสติกำลังปัญญาของท่านแค่นั้นท่านก็สอนตามนั้น จะให้หลวงปู่สอนยังไง ฮะ หรือท่านมหา พอได้ยินได้ฟังงี้ มีความรู้สึกยังไง ที่ผู้ที่ ใช้ชื่อจากช่อง TikTok ว่าคนตั้งมั่นในธรรม ว่าโอวาทของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ไม่ตรงกัน ทุกวันนี้พระมีโอวาทไม่เออพระมีโอวาทไปหมดทิ้งพระพุทธเจ้าว่างี้ อย่าเอาพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบฟังแล้วเหมือนท่านพ้นแล้ว พระพุทธเจ้าสอนยังไง อันนี้เหมือนกับคนโรคจิตนี่แหละ หรือพวกเรามีความรู้สึกคิดว่ายังไงอะ ฮะ เออไปกันแหนกันแหนหลวงพ่อมานพลองดูสิ อ่าลองดูสิ จะให้สอนยังไงนะลูกหลานหลวงปู่พูดเพราะที่สุดนะ หลวงปู่ด่าคนไม่เป็นน่ะนะ นานทีก็จะยืมคำหลวงพ่อมานพมาด่าอยู่หรอก แล้วจะว่าไงอ่ะ พระเจ้าสอนอย่างนี้หลวงปู่ก็เอาตามนี้ สอนในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น เวลาปฏิบัติไปเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ก็ ก็พูดให้ฟังเพื่อเป็นธรรมทาน มันมีทุกข์ พระเจ้าสอนให้ออกจากทุกข์ ให้ดับทุกข์ตัวนี้ ให้ทำลายทุกข์ ไม่ได้สอนให้หนีทุกข์ พระเจ้ายังไงอีกอะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ถ้าไม่เอาคำนี้มาสอนที่เจ้าอะไรมาสอนล่ะ หรือคนตั้งมั่นในธรรมลูกหลานว่าไง เขาฟังไม่เป็นหรือไงลูกหลาน แล้วตั้งชื่อ TikTok ชื่อเฟซ ระดับนี้ไม่เป็นกรรมหนักเหรอ มันก็จะถามคืนเหมือนกัน มันหนักนะลูกนะ ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ลูกนั่นน่ะ ทำไมต้องสร้างบาปหาให้กับตัวเองด้วยล่ะ ไอ้คนในพระไตรปิฎกก็อยากจะทำยังไงก็ทำก็ทำเองที่แล้วรู้ได้ยังไงว่า ทิ้งพระพุทธเจ้า หลวงปู่ไม่ได้ไปบวงสรวงเซ่นไหว้พวกภูตผีปีศาจนี่ ไม่ได้เอาฤาษีชีไพรเป็นอาจารย์นี่ไม่ได้ไปกราบฤาษีชีไพรนี่ ไม่ได้กราบพญานาคเป็นอาจารย์นี่ ไม่มีคำว่าเครื่องเซ่นบวงสรวงใดๆทั้งสิ้น หลวงปู่เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมอบกายถวายชีวิตยังจะบอกว่าทิ้งพระพุทธเจ้าเหรอ ฮะ จากช่อง TikTok คนตั้งมั่นในธรรมนี่นี่ ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังที่ลูกเนี่ย ไม่ได้จ้างลูกหลานมาฟังนี่ ทำไมต้องสร้างบาปหาให้กับตัวเองด้วย มีบทบาทไหนล่ะที่หลวงปู่ทำลายพระพุทธเจ้า มีบทบาทไหนที่หลวงปู่ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ โทรศัพท์หลวงปู่ก็ไม่ใช้ เพราะหลวงปู่กลัวว่า โลกวัชชะโลกติเตียนจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้ผู้เป็นบิดามัวหมอง เรียอะไรสร้าง โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่หลวงปู่ก็ไม่ได้ทำ เพราะหลวงปู่ว่าพระพุทธเจ้าไม่พากระทำ ขึ้นอยู่ที่ผู้มีทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่เขาจะทำในพระพุทธศาสนาเหมือนพระเจ้าอโศกมหาราชก็สาธุ หลวงปู่ตั้งมั่นในธรรมแท้นะ ไม่ใช่ ตั้งมั่นในธรรมเหมือนที่เขียนไว้ในตำราเหมือนที่ลูกหลานเขียนไว้นี่ มันอยู่ที่ตำรานู่นอ่ะไอ้มันอยู่ที่คำเขียนนู่นอ่ะ ก็เหมือนป้ายเนี่ย งานนี้ปลอด ยาเสพติดมันก็อยู่ที่ป้ายนู่นข้างในก็เมาหยำเป๋กันอยู่นั่นน่ะ หมู่บ้านครอบครัวสีขาว ปลอดยาเสพติดที่ไหนได้ล่ะ ข้างในนั่นก็มีแต่พวกติดยาเสพติด ดีเฉพาะในป้าย ลูกหลานจากช่อง TikTok ก็เหมือนกันเหรอ หลวงปู่สอนผิดตรงไหนเนี่ย หืม ถ้าไม่พอใจฟังก็ไม่ต้องฟัง ฟังคำพูดคอมเมนต์มานี่เหมือนกับคนเป็นโรคจิต ไม่ใช่ชาวพุทธแท้ หลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหนล่ะ มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าระดับที่ต้องเอาชีวิตแลก ถูกดุด่าว่ากล่าวต่างๆจากหมู่จากคณะ จากวัสวิการหลวงปู่ก็ยังเฉยเพราะหลวงปู่ถือว่าหลวงปู่ทำถูกต้องแล้วตามหลักคำสอน ไม่มีคำว่าละหลวม จะให้หลวงปู่ผิดธรรมผิดวินัยหลวงปู่ขอตายซะ จะขนาดไหนล่ะหลวงปู่ตั้งมั่นในธรรมขนาดไหน นี่ใจนี่เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในธรรม เปลี่ยนชื่อเฟซใหม่ซะลูกเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ซะ เป็นผู้ตั้งมั่นในอธรรมซะ มันจะเป็นบาปหาผามกับตัวเองนั่นแหละ เคยปฏิบัติไหมล่ะ เคยเดินจงกรมนั่งภาวนาไหมล่ะ จิตเคยขาดจากสมมุตินี่แหละ สมมุติในความรักเนี่ยสมมุติในความอิจฉาตาร้อนเนี่ย จนจิตมันไม่ต้องการอะไรนี่ ถึงหรือยังล่ะ อันนี้พูดเพราะที่สุดเลยนะ เราไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในพุทธศาสนา การปฏิบัติมันก็เป็นนานาจิตตังของใครจริง แยกเป็นพระกรรมฐานสี่สิบห้อง แต่ทางเดินก็คือในการพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เพราะพระพุทธเจ้าตั้งศาสนาขึ้นไม่ใช่ให้เป็นเจ้าลัทธิ เพื่อลาภสักการะเพื่อคนมาเสริญและเสริญเด่นโดจะไม่มีในหลักคำสอน เพื่อละกิเลสเปรตผีละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ความทะเยอทะยานจากของตัวเองเท่านั้น หรือจะเอายังไงมาสอนกันอีกล่ะ คิดว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้สอนผิด ก็ไม่ต้องฟัง หลวงปู่ไม่ได้จ้างลูกหลานมาฟังนะ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ความพึงพอใจในการฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่พึงพอใจในการฟังก็ไม่ต้องฟัง แล้วก็จะว่าอะไรอ่ะ หลวงปู่พูดชอบตามธรรมตามวินัย นี่แหละคำสอนเป็นแบบนี้ จะให้หลวงปู่ทิ้งธรรมทิ้งวินัย ไปตามโลกตามสงสาร ไม่มีทาง แต่อนุโลม เพื่อโลกเพื่อสงสารหลวงปู่อนุโลมอยู่ นี่ความเป็นจริงในหลักคำสอนเป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าให้อนุโลมเล็กๆน้อยๆตามโลกตอนตามสงสาร ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะ ที่ทวนกระแสโลก โลกว่าดีพระพุทธเจ้าว่าไม่ดี โลกว่าสวยงามพระพุทธเจ้าว่าไม่สวยไม่สวยงาม เราจะเอายังไงล่ะ อย่างนั้นจะเปรียบเลยน้ำล้างเท้าของพระองค์ ยังเลิศประเสริฐยังมีค่าราคากว่าสาวงาม ที่เป็นลูกของพราหมณ์ เราจะเอายังไงอ่ะ อันนี้ถ้าจะพูดถึงหลักคำสอนน่ะ ถ้าเราไม่เอาหลักคำสอนมาแสดงเราจะเอาอะไรมาแสดง พอเอาหลักคำสอนมาแสดงก็บอกว่า เป็นการประมาท จะเอายังไงมาพูดกัน ความเป็นจริงแล้วหลวงปู่ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายนะ ทำให้เป็นหน้าที่ หลวงปู่ก็จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้มันเป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องปกป้องผู้เป็นบิดามารดา ไม่ใช่ว่า ลูกจะมาทำลายบิดามารดาทำลายศาสดา ศาสดาตรัสยังไง ศาสดาสอนยังไงเราปฏิบัติตามนั้น เมื่อปฏิบัติไปแล้วปฏิบัติไปแล้ว รู้เห็นตามนั้น ก็นำออกมาแสดง ปกป้องผู้เป็นบิดามารดาผู้เป็นศาสดาคือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่า ได้ดิบได้ดีแล้วทิ้งครูทิ้งบาทิ้งศาสดา หรือจะยังไงล่ะ เจ๊หลวงปู่สอนยังไงอ่ะ สอนในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ไม่ได้สอนให้มาก่อก่อสร้างสร้างมาสั่งสมกองกิเลสใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ไม่ได้สอนให้พระออกมาก่อก่อสร้างสร้าง ไม่ได้สอนให้พระออกมาเรี่ยไร ซองเขียวซองขาวอย่างนั้นอย่างนี้ตั้งโน่นตั้งนี่ขึ้นมา สอนให้พระบวชมาเพื่อละกิเลสนะ พระเจ้ายังไงมาเทศสอนกัน หลวงปู่พูดตามนั้น ปฏิบัติแบบนี้รู้เห็นแบบนี้มันละได้แบบนี้ก็สอนตามนั้น ปากมีไว้เพื่อ พูดในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักคำสอน ไม่ใช่ปากมีไว้ แล้วใช้คำพูดที่อัปปี แหวกแนวจากหลักคำสอนของพระองค์หลวงปู่ไม่ทำ ไหนจะบอกว่า เออมาเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าเบิกพระเนตรพระพุทธรูปได้บุญมากได้อานิสงส์มาก จากพระสูตรไหนล่ะ หลวงปู่ไม่ทำด้วยหลวงปู่ถือว่าเป็นประมาทพระพุทธเจ้าทิ้งพระพุทธเจ้า หลวงปู่พูดขนาดนี้ ลูกหลานยังบอกว่าพระทั้งหลายทิ้งพระพุทธเจ้า ไม่เอาพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ คำพูดของลูกหลานที่จากช่อง TikTok เหมือนกับคนเป็นโรคจิตประเภทหนึ่ง เข้าจิตเวชรักษาท่านไม่ดีเหรอ จะให้พูดยังไงอ่ะ ทานศีลภาวนา ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ก็สอนตามนั้น อนุบุพพิกถาห้า ทาน ศีลสวรรค์ โทษแห่งกาม และอานิสงส์แห่งการออกจากกาม อาจารย์ให้สอนยังไงอีกอ่ะ สอนถูกต้องตามหลักคำสอน ก็ยังมาตำหนิตีเตียนว่าไม่ถูกไม่ควรดี เออก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเรื่องของใครเรื่องของมันแต่หลวงปู่ชอบแล้ว สิ่งไหนที่พระเจ้าบัญญัติห้ามหลวงปู่ไม่กระทำ สิ่งไหนที่พระพุทธองค์ทรงพระอนุญาตหลวงปู่กระทำ เพราะหลวงปู่ถือว่าหลวงปู่เป็นลูกที่ดี ไม่ใช่ลูกอัปรีเหมือนพวกเธอทั้งหลาย หลวงปู่กล้าที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้เป็นบิดา ผู้เป็นศาสดาคือธรรมคือวินัย จะให้ขนาดไหนในการสอนสัตว์โลก พอพูดก็บอกว่าเอาพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบ ฟังดูเหมือนท่านพ้นแล้วก็ว่าอ้าว ถ้าฟังดูแล้วเหมือนท่านพ้นแล้วก็แสดงว่าเธอพ้นมาก่อนที่ จึงรู้ว่าการแสดงธรรมของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ท่านพ้นแล้ว พ้นจากโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันถ้า คนตั้งมั่นในธรรมจริงๆน่าจะสาธุการด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่มีการกันเน็กกันเหนกล่าวร้าวตอกย้ำซ้ำเติม ต่างฝ่ายก็ต่างถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ พระก็ตามอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ย่อมที่จะถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ สวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งภาวนา โน้นตั้งแต่อายุ ยังไม่ถึงยี่สิบปีโน่นหลวงปู่เข้าสู่ทางธรรมแล้ว เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระแล้วทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดเที่ยงอยู่ต่างหาก ไม่เคยที่จะทำให้พ่อแม่เดือดร้อน หาเงินให้พ่อแม่ใช้ ไม่มีคำว่าเบมือขอเงินพ่อแม่ใช้ ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนเป็นเด็กดีเป็นคนดี ไม่เคยด่าพี่น้องวงศาคณาญาติ ปืนปฏิบัติตนอยู่ในธรรม ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ใจตั้งมั่นอยู่ในธรรมไม่ใช่ว่าเป็นเพียงคำพูดหรือการเขียนไว้เฉยๆ จะขนาดไหนล่ะ ทานอยู่ตลอดรักษาศีลอยู่ตลอดภาวนาอยู่ตลอด เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปอยู่ตลอด ไม่มีคำว่าละหลวม บุญมีจริง บาปมีจริงนรกสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง เป็นความเชื่อความหลงใส มาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาเพราะเป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่ตระกูลมิจฉาทิฏฐิ เหมือนที่ชายเฟซว่า TikTok ว่าคนตั้งมั่นในธรรม เขียนไปเถอะไม่มีประโยชน์หรอกถ้าใจไม่ตั้งมั่นในธรรม คอยเป็นตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ทำไมไม่ตำหนิติเตียนตัวเองนั้น มันยังเสสายหาบาปอกุศล เข้าอยู่ในจิตในใจอยู่ตลอดนะ หลวงปู่ไม่เคยเป็น หลวงปู่ไม่เคยตำหนิติเตียนใครเลย ตั้งแต่เป็นฆราวาส ดูแล้วไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยหลวงปู่ก็ไม่เล่นด้วย ตั้งแต่ที่หลวงปู่เป็นฆราวาสโน่นเห็นพระกินเหล้าเมาสุราหลวงปู่ไม่กราบไม่ไหว้ เห็นพระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองซื้อของในตลาดร้านค้าซื้อกินเองเหมือนทองโลกหลวงปู่ไม่กราบไม่ไหว้ เห็นพระเล่นบั้งไฟหลวงปู่ไม่กราบไม่ไหว้ พระเทศเลเลเทศเสียงหลวงปู่ไม่กราบไม่ไหว้ เพราะหลวงปู่ถือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ ศึกษาอยู่ตลอดอยู่นี่ ศีลเป็นยังไงหลวงปู่ก็ศึกษาอยู่นี่หลักคำสอนเป็นยังไงหลวงปู่ก็ศึกษาอยู่นี่ แล้วจะไปกราบทำไม แต่เราก็ไม่ได้ไปกล่าวประมาทจาบจ้วงหาเรื่องใคร เมื่อไม่ถูกไม่ควรเราก็ไม่ไปกราบไปไหว้ เราก็หลบหลีกหนีไปหาครูบาอาจารย์รูปอื่น เราจะเอายังไงอ่ะ ไม่ใช่ลิงไม่มีลิงมีลายไป คอมเมนต์ด่าพระรูปนั้นรูปนี้หลวงปู่ไม่มี ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น ไปด่าคนนั้นคนนี้หลวงปู่ไม่มีถ้าไม่พอใจหลวงปู่ก็ ไม่ไปกราบ ถ้าไม่พอใจหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปยุ่ง หนีแล้วไปที่อื่นแล้วไปสถานที่ที่เราพอใจ หลวงปู่ก็จะถามนี่ คนตั้งมั่นในธรรมว่าที่ทำอย่างนี้เขียนอย่างนี้คิดว่าตัวเองดีเหรอคิดว่าตัวเองทำถูกเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเหรอ เขาไปจิตเวชซะนั่นไปเช็คสมองดูซะก่อนนั่น หลวงปู่ชอบด้วยเหตุด้วยผล หลวงปู่ไม่เคยว่าใคร ยกหลักธรรมหลักวินัยแสดงให้มัน สมเหตุสมผล ไม่มีคำว่าหลีกลี้หนีจากหลักคำสอน ศีลหลวงปู่ก็รักษาอย่างดี หรือปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุสิบกว่าปีนู่น พ่อแม่หลวงปู่ไม่เคยด่าแม้แต่คำเดียวไม่เคยแสดงกิริยาท่าทางที่เลวๆทรามๆแม้แต่ครั้งเดียว จึงเป็นที่รักของพ่อของแม่ ของครูอาจารย์ที่สอนสั่ง เพราะเป็นเด็กดี พี่น้องวงศาคณาญาติทั้งคนหนุ่มทั้งคนแก่ จะรักหลวงปู่มากเพราะหลวงปู่เป็นคนดี ช่วงปฏิพฤติปฏิบัติธรรมเลิกอบายมุขทุกสิ่งอย่าง เข้าวัดวาอารามอยู่ตลอดที่มีครูบาอาจารย์ที่สอนสั่ง ในธรรมในวินัย ถ้าไปดูแล้วไม่สมบูรณ์ไม่สมควรหลวงปู่ก็หนีแล้วหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปว่าเข้าไปด่าใคร เพราะชอบด้วยเหตุด้วยผล เมื่อมาเป็นครูเป็นบา หลวงปู่ก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ ลูกหลานเขาเป็นคนทำ แต่หลวงปู่ชอบในทางที่ เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติตั้งแต่ไหนตั้งแต่ใดมาหลวงปู่พูดตามนั้น และเมื่อเห็น ศาสนากำลังจะเสื่อมไปเพราะพระนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยเยอะ เวลาหลวงปู่หลวงปู่พูดหลวงปู่จึงพูดตามหลักคำสอน ปรารภธรรมตามหลักคำสอน นี่ภาคปฏิบัติเป็นแบบนี้ ภาคปริยัติหลวงปู่ก็เรียนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้จดจำอะไรมากมายนัก เรียนเพื่อเอาตัวเองตลอดรอดฝั่ง จึงยกให้ท่านผู้เรียน ท่านมหาหรือใครที่มีสัญญาความทรงจำได้เยอะๆก็สาธุก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็ไม่ได้ค้าน ไม่เหมือนคนตั้งมั่นในธรรมนี่ค้านอย่างเดียว แล้วจะเอายังไงมาสอนกันล่ะ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษก็อยู่อย่างนั้นเถิด ถ้าคนดีจริงๆนี่ ไม่มีคำไปคอมเมนต์ด่าใครหรอก หลวงปู่คอมเมนต์ด่าใครไหม ว่าเดี๋ยวนี้หลวงปู่น้อย วัดป่าห้วยรินคอมเมนต์ด่าพระรูปนั้นด่าพระรูปนี้หลวงปู่พูดชอบด้วยเหตุด้วยผล ถ้าจะตำหนิหลวงปู่ก็ตำหนิตามธรรมตามวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติให้ตำหนิตีเตียนการตามธรรมตามวินัย เนี่ย ก็พิจารณาเนืองๆอยู่ตลอดเนี่ยว่า ผู้รู้ติเตียนเราด้วยศีลได้หรือไม่ เราติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ หลวงปู่ติเตียนตัวเองตลอด ศีลด่างพร้อยไหม สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมที่เป็นพระเป็นสมณะให้เขากราบเขาไหว้ มีกันไหนไอ้มีเฟซไหนที่หลวง มีว่าหลวงพ่อน้อยไปคอมเมนต์ พระมหาไปคอมเมนต์อุบาสิกอุบาสกอุบาสิกาไปคอมเมนต์พระรูปนั้นรูปนี้ มีไหมล่ะ เพราะหลวงปู่ไม่ใช้โทรศัพท์ หลวงปู่ถือเอาธรรมเป็นใหญ่นี่หลวงปู่พูดตามธรรมเนี่ย ถ้าคนตั้งมั่นในอธรรมไม่สนใจไม่อยากฟังก็ไม่ต้องมาฟัง ที่ฟังพวกฤาษีชีไพรดิ ที่ฟังพวกศาสดาบ้าๆก็ไปพากันไปฟังไปดิ จะว่าอะไรอ่ะ อย่าคิดว่าตัวเองถูกเพียงคนเดียว นั่นเลคือตัวเปรตตัวผีนั่นนะ ถ้าตราบใดที่มีความรู้สึกนึกคิดว่าตัวเองถูกนั่นเลคือเปรตคือผี นั่นเลคือพวกไอ้โลกจิตที่ร้ายแรงที่สุด พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้ ถ้าตัวเองถูกอยู่ก็แสดงว่ายังหลงอยู่ ที่หลวงปู่พูดนี่พูดชอบตามหลักคำสอน หลวงปู่ไม่ได้ว่าหลวงปู่ถูก แต่หลักคำสอนเป็นแบบนี้พูดตามนี้ เวลาปฏิบัติไปปฏิบัติไปเป็นแบบนี้ปั๊บแล้วก็เอาหลักคำสอนมาเทียบมาเคียงดูเราอยู่ตามหลักคำสอนตามธรรมตามวินัยหรือไม่ ถ้าไม่อยู่ตามธรรมตามวินัย ก็ถือว่าเรา เดินผิดทาง ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย แล้วแต่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย ให้เพียงพูดให้ฟังแค่นั้นไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังก็ไม่ได้สนใจใจดีก็ใครนี่ เพราะหลวงปู่ชอบด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่ว่า ออกมาแล้วไปหาเรื่องบุคคลคนนั้นคนนี้เนี่ยหลวงปู่หาเรื่องใครล่ะ อันนี้หลักธรรมสอนเป็นแบบนี้ ผู้เจ้าสอนแบบนี้ สอนให้พวกเรามาละกิเลสเปรตผี แต่เมื่อเห็นพระทำลาย พระพุทธศาสนา เราก็จะเพิกเฉยไม่ได้ เมื่อเราออกมาเป็นกูเป็นบาแล้วเราจะเพิกเฉยไม่ได้ ต้องปลุกใจชาวพุทธให้เคารพพระพุทธเจ้า เคารพศาสดา เคารพบิดามารดา ไม่ใช่ว่าให้เห็นตามพวกทำลายศาสนา มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราไม่ใช่เหรออย่างนั้นจะมีการทำสังคายนาทำไม เสียดายว่า พระอรหันต์ที่เป็นสังฆังสรณังกัจฉามิเข้าสู่นิพพานแล้ว ไม่งั้นการทำสังคายนาก็จะมีแต่พระอรหันต์ล้วนๆยกหลักธรรมหลักวินัยขึ้นไม่มีคำว่าด่างพร้อยใดๆทั้งสิ้น จะไม่เป็นแบบนี้ อันนี้ต่างฝ่ายก็ต่างนึกตึกต้องไปตามความคิดของตัวเอง ถ้าจะไปคอมเมนต์ด่าก็ไปด่าคนอื่นที ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนตั้งมั่นในธรรมจริงๆย่อมที่จะเคารพธรรม เคารพผู้ปฏิบัติสละเป็นสละตายเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ดีกว่าที่จะมาหาเรื่องกัน คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้กี่ปี มีชีวิตอยู่ได้กี่ปีแล้วจะบอกว่าโอ้ยังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ไม่ตายง่ายๆหรอกคิดจะคิดว่าอย่างนั้นไม่มีทางหรอกบางทีก็ตายตั้งแต่ในท้องโน่น บางทีคลอดออกมายังไม่ตกถึงพื้นเลยก็ตายแล้ว บางทีก็ได้วันสองวันสามวันก็แล้วแต่ ได้เดือนได้ปีก็แล้วแต่ ถ้าความตายมันต้องอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จะตายทำไมจึงไม่สร้างคุณงามความดีให้มากๆมาทะเลาะเบาะแว้งกันทำไมหาเรื่องกันทำไม เราเป็นชาวพุทธหลักคำสอนมีอยู่ก็ต่างฝ่ายต่างประพฤติปฏิบัติตามนั้นแล้วก็รักษาไว้ พระก็รักษาไว้ ไม่ใช่ว่าไปกราบภูตผีปีศาจเป็นอาจารย์ไปกราบ ไอ้พวกพญาครุฑพญานาคปั้นพญานาคไปกราบไว้ไหว้ทิ้งพระพุทธเจ้าทิ้งศาสดา หรือจะยังไงมาสอนกัน นี่ขอให้ลูกหลานที่ใช้ชื่อว่าคนตั้งมั่นในธรรมเข้าใจด้วยนะ ลองไปเช็คสมองดูหน่อยนะ ว่ามันสมองของลูกหลานเป็นมันสมองของมนุษย์ไหม